สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในปัญญาจารย์บทที่หกข้อสามถึงสิบเอ็ดนะครับแต่ผมจะอ่านเพียงข้อที่สามถึงข้อที่ห้านะครับพระคัมภีร์บอกว่าแม้ว่ามนุษย์คนใดที่มีลูกสักร้อยคนมีอายุอยู่หลายปีจนปีเดือนของเขาก็มากมายแต่จิตใจของเขาหาได้อิ่มด้วยของดีไม่ยิ่งกว่านั้นอีกเขายังไม่มีงานศพของตนด้วยข้าพเจ้าว่าลูกที่เกิดมาแท้งเสียก็ยังดีกว่าคนนั้นเพราะเด็กนั้นเกิดมาอนิจจังและตายไปในความมืดชื่อของเขาถูกปิดไว้ในความมืดยิ่งกว่านั้นอีกยังไม่ทันเห็นตะวันหรือยังไม่ทันรู้เรื่องราวอะไรเด็กคนนี้มีความสงบสุขยิ่งกว่าผู้ใหญ่นั้นเสียอีกในพระคัมภีร์ตอนนี้ฟังแล้วมันดูหดหู่เหลือเกินนะครับแต่พระคัมภีร์ผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าเชื่อพระเจ้าแต่เหมือนไม่เชื่อนะครับกษัตริย์โซโลมอนนั้นก็มีวาทะที่กล่าวถึงพระเจ้าอยู่เสมอแต่ถ้าเราดูไปจริงๆเนี่ยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับความจริงของหลักคำสอนเนี่ยนะครับเราจะรู้เหมือนกับว่าท่านโซโลมอนนั้นเชื่อพระเจ้าแต่เหมือนไม่เชื่อเพราะอะไรครับเพราะมุมมองของท่านนะครับอันที่หนึ่งก็คือท่านมุ่งหาแต่ความพอใจของตนเองที่บอกว่าชีวิตนั้นไม่ควรจะอยู่อย่างนั้นเพราะว่าเขามองแต่ตัวเองครับพระคัมภีร์บอกว่ามีลูกเยอะแยะอายุก็มากแต่ไม่ได้อิ่มด้วยของดีเลยแถมงานศพยังไม่มีใครมาฝังก็รู้สึกว่าการตายแบบนี้นี่มันแย่นี่เป็นการมุมมองที่พอใจหาแต่ความพอใจของตนเองมุมมองที่เชื่อพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องการให้เรามีมุมมองที่มัวแต่สนใจกับตัวเองครับปัญญาจารย์กำลังบอกว่าคนที่สนใจตัวเองนั้นถ้าคนอื่นเนี่ยไม่ได้สนใจตัวเองเนี่ยนะครับก็ตายดีกว่าข้อที่สี่ข้อที่ห้าบอกเหมือนกับเด็กที่แท้งตายไปก็ยังดีกว่าในข้อที่เจ็ดบอกว่าบรรดาการของมนุษย์ก็เพื่อปากของเขาแต่กระนั้นเขาก็ไม่รู้จักอิ่มด้วยว่าคนมีสติปัญญาได้เปรียบอะไรกว่าคนเขลาเล่าและคนยากจนที่รู้จักประพฤติตัวอยู่ต่อหน้าคนที่มีชีวิตก็ได้เปรียบอะไรหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นคนมีปัญญาคนโง่ก็ตายเหมือนกันและสุดท้ายจะมีอะไรเหลือเพราะอะไรครับเพราะปัญญาจารย์นั้นมุ่งเข้าหาตัวเองนั่นเองนะครับคนที่เชื่อพระเจ้าจะไม่เป็นแบบนี้นะครับจะไม่มุ่งกับความพอใจของตัวเองอันที่สองครับมองไม่เห็นสิ่งดีที่พระเจ้าทรงให้พระคัมภีร์บอกว่าข้อที่หกเออเขามีชีวิตอยู่พันเท่าอีกเท่าตัวแต่ไม่ได้เห็นของดีอะไรทุกคนไม่ได้ลงไปที่เดียวกันหมดหรือเหมือนกับว่าชีวิตนนลันทดมากเลยครับไม่ได้เห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราติดตามพระเจ้าเรามักจะมองสิ่งที่เรามีไม่ใช่มองสิ่งที่เราขาดและเราจะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งเหล่านั้นแม้ว่าจะได้ดังใจหรือไม่ก็ตามนั่นคือมุมมองที่เชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริงอันที่สามครับบางเรื่องก็มีมุมมองดีๆนะครับในข้อสิบเอ็ดบอกว่ายิ่งพูดก็ยิ่งอนิจจังมากแล้วจะเป็นประโยชน์อะไรแก่มนุษย์เล่าอ่าอันนี้ถูกต้องครับพูดมากเกินไปก็ไร้ประโยชน์ดังนั้นเองไม่ต้องพูดมากอันนี้เป็นมุมมองที่ดีแต่อันที่สี่ครับที่เป็นสิ่งที่น่าสงสารมากก็คือมืดสลัวเรื่องสวรรค์และนิรันดร์ในข้อที่สิบบอกว่าสิ่งใดซึ่งมีอยู่เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ชื่อเรียกสิ่งนั้นมานานแล้วและทราบกันแล้วว่ามนุษย์คืออะไรและเขาไม่อาจโต้เถียงกับพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เดชากว่าตนข้อสิบสองนี่แหละครับเป็นตัวชี้เห็นเลยว่าเขาสลัวสลัวเรื่องสวรรค์จริงๆนะครับใครคนไหนจะรู้ได้ถึงสิ่งใดที่ดีสำหรับมนุษย์ในชีวิตนี้คือระยะวันเดือนปีทั้งหลายแห่งชีวิตอันเหลวๆของ ตนที่ได้เสียไปดุจดังเงาหรือใครจะผู้ใดอาจจะบอกกับมนุษย์ได้ว่าสิ่งนี้สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นภายหลังตนที่ภายใต้ดวงอาทิตย์นั้นเขามีความรู้สึกว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนอะไรเลยเป็นสิ่งที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่พระคัมภีร์บอกแล้วครับอนาคตไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเราจะกลับไปอยู่กับพระเจ้ามุมมองของปัญญาจารย์เป็นมุมมองที่ดูเหมือนเชื่อพระเจ้าแต่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าดูเหมือนว่าเชื่อพระเจ้าแต่ก็ไม่เหมือนกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเพราะมัวแต่มุ่งหาความพอใจสำหรับตนเองสองมองไม่เห็นสิ่งดีๆที่พระเจ้าเตรียมไว้สามมีมุมมองบางเรื่องก็ดีเหมือนกันประการที่สี่มืดสลัวเรื่องนิรันดร์เราตรงกันข้ามกับสิ่งนี้ครับเราไม่พอใจกับตัวเองเราเห็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เสมอเรามีมุมมองดีๆกับคำสอนและสุดท้ายเนี่ยนะครับเราชัดเจนเรื่องสวรรคสถานเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าสัญญาอะไรกับเรานั่นคือมุมมองของคนที่เชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริงพระเจ้าพรครับ